สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมีอัปเดตนะครับรถเข้าใหม่นะครับที่ร้านนะมี Honda Nova Dash นะครับ DT 100นะครับ แล้วก็Suzuki GD นะคันนี้ไมล์2,000 กิโลเองสภาพกริบเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับปี 2021 สภาพกริบกริบเลยนะครับผมมี Suzuki GD มา 2 คันนะครับ แล้วก็ Honda NSR ตัวเก่านะอันนี้เป็นตัวไฟเหลี่ยมนะคันนี้ทะเบียนครบโอนเลยเครื่องดีมากนะครับ แล้วก็ Honda Nova R นะครับผมทะเบียนครบภาษีเต็มนะครับผมไม่รอช้าเลยมาเดี๋ยวผมมาอัปเดต แล้วก็ราคาให้เลยนะครับผม มาเริ่มต้นคันที่ Suzuki GD คันนี้ก่อนนะครับ Suzuki GD คันนี้ปี 2021 นะครับ ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเมื่อประมาณ ตุลา 68 ที่ผ่านมานะครับ ก็สตาร์ทได้ 2 ระบบนะ คันนี้เลขไมล์19,000 กว่ากิโลนะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 20,000นะครับ 3,500 บาทนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยเครื่องดีมากนะคันนี้ นี่นะครับไมล์19,500 กิโลนะ มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ นี่ กิ๊บกิ๊บนะครับ รถใช้งานอยู่นะครับผมนะครับ ซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับผมนี่ ระบบไฟติดครบหมดทุกจุดนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ นี่นะครับผม ยังไม่ได้ขัดน้ำยานะครับ ขัดน้ำยาก็จะเงาฉ่ำกว่านี้แน่นอนนะครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้ปี 2019 นะครับ Suzuki GD นะครับ ปี 2019 นะครับ เลขไมล์2,300 กิโลนะครับ ซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับคันนี้นะครับผม นี่นะครับ เครื่องกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ดูยังไงนะครับ องค์ประกอบภายนอกนะ แล้วก็พวกรายละเอียด detail ต่างๆ นะ ว่ารถใช้งานผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูสติกเกอร์ nameplate เดิมๆครบนะครับ นี่นะฮะ ดูโซ่สเตอร์นี่เป็นไงนะครับ นี่คือรถยังไม่ผ่านการใช้งานในดูหัวน็อตเห็นไหม นะครับ กิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ดูเครื่อง นะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับผมสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้ปกตินะครับ ระบบไฟติดครบหมดทุกจุดนะครับ นี่เครื่องเงียบมากนะคันนี้เครื่องเงียบมากนะครับ 2,300 กิโลเองนะครับผม นี่นะครับ ผมซื้อมากับคุณลุงโดยตรงเลยนะครับ ส่วนมากแกจอดอยู่ในบ้านนะคันนี้ นะครับ ยางหน้าหลังเดิมๆเลยนะครับ ยางคันนี้เหมือนกันเลยนะครับ เป็นยางเดิมออกศูนย์เหมือนกันเลยนะครับคันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ นะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับคันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 26,500 บาทนะครับทะเบียนครบโอนนะครับภาษีขาด2ปีนะครับขาดไม่เกินนะครับแล้วก็มาที่ Yamaha DT 100X นะครับสำหรับ สายวิบากคลาสสิกนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยราคาไม่ถึง 30,000 นะครับคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนนะภาษีขาดเกินนะครับ นี่นะครับสภาพนี้เลยนะครับระบบไฟไม่ติดเลยนะลูกค้าก็ต้องไปไล่เช็คเองนะคืออะไหล่แท้เดิมเต็มระบบเลยนะครับ สวยๆนะครับคาร์บูเรเตอร์เปลี่ยนใหม่นะครับผม นี่นะครับอะไหล่แท้เดิมเต็มคันนะ เครื่องดีนะครับพร้อมขับใช้งานได้เลย นะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับผม นี่นะครับก๊อกน้ำมันก็เปลี่ยนใหม่มาลองฟังเสียงกันนะครับเปิดก๊อกน้ำมันนะครับดึงโช้คมาสตาร์ทได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองจับท่อก่อนนี่นะครับ เครื่องเย็นๆนะครับอุตรูป2ทีใช้งานถังแยกได้นะครับผมมาลองสตาร์ทกันนะครับ off run เอาลงนะ นี่ทีเดียวติด นะครับทีเดียวติด เครื่องเงียบๆนะครับผมเครื่องแรงๆเลยเข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับผมอุตลูป2ทีใช้งานถังแยกนะครับคันนี้นะครับผมเปิดราคาที่ 29,500 บาทนะครับสำหรับ DT 100นะครับ 29,500 บาทนะครับแล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น Nova Dash นะครับผมคันนี้เป็นตัวเก่านะก็จะแปลงชุดสีตัวใหม่นะครับก็ได้เป็นท่อตีใบครึ่งใบแล้วก็หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับคันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับแล้วก็ซี่ลวดหน้าหลังเนี่ยขึ้นใหม่นะครับหางปลาเปลี่ยนใหม่แกนล้อหน้าล้อหลังเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วก็โช้คหลังใหม่นะครับคันนี้มีแต่เล่มอย่างเดียวไม่มีเอกสารโอนภาษีขาดเกินนะก็ขายตามสภาพ 9,500 บาทนะครับเอามาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม นะครับ ก็อาจจะจับไปด้วยถ่ายไปด้วยแล้วก็สตาร์ทด้วยอาจจะยากนิดนึงนะครับผม นี่ นะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับอันนี้เป็นแดชตัวเก่าแปลงชุดสีตัวใหม่นะครับเป็น New Dash นะครับผม นะครับแต่เครื่องก็แรงนะเครื่องแรงเลย นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับ Nova Dash นะครับทะเบียน มีแต่เล่มอย่างเดียวไม่มีชุดโอนนะภาษีขาดเกินก็ 9,500 บาทนะครับคันต่อมานะคันนี้เป็น Honda NSR 150 ตัวเก่านะครับคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับภาษีขาดเกินนะรถคันนี้เครื่องดีมากนะครับขับดีเลยนะครับระบบไฟติดครบหมดทุกจุดนะครับคันนี้ มอเตอร์วาล์วทำงานปกตินะครับ นี่นะครับ ไฟอะไรติดครบหมด นะครับผม นี่นะครับลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับคันนี้สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องดีมากนะคันนี้ พร้อมขับได้เลยระบบน้ำปกติเลยคันนี้ นะครับผมโอตลูป2ทีก็ใช้งานถังแยกได้นะครับ คันนี้นะครับสำหรับ Honda NSR นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินผมเปิดที่ 10,000 บาทนะครับผม 10,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับ มีบริการส่งเก็บปลายทางได้ทุกคันนะครับ มัดจำค่าขนส่งก่อนส่งทุกกรณีนะครับผม นี่นะครับ Honda NSR นะตัวเก่านะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกิน 10,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่เลยนะแล้วก็มา Nova R นะครับคันนี้เป็น Nova R นะทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มคันนี้ผมเปิดขายอยู่ที่12,900 บาทนะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะระบบไฟติดครบนะครับคันนี้ นี่นะครับ สภาพก็จอดไม่ได้ล้างเลยนะครับฝุ่นเกาะนิดนึง มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับคันนี้อะไหล่แท้เดิมเต็มคันเลยนะครับชุดสีก็ทำมาใหม่นี่ทีเดียวติด ไฟสูงต่ำทำงานปกตินะครับปิดได้เปิดได้นะไฟ นะครับ นี่นะครับแจมๆนะครับแจมๆนะครับสำหรับลูกค้าสนใจคันนี้โทรได้เลยนะครับ 0614917928 นะครับผมมีบริการส่งเก็บปลายทางได้ทุกคันนะครับผม นี่นะครับรับประกันการโอนให้ทุกคัน1เดือนนะครับคันไหนที่ผมแจ้งว่าโอนได้นะครับผมรับประกันการโอนให้1เดือน นะครับ มาเดี๋ยวผมจะไล่ราคาให้ใหม่นะครับผม นะครับ สำหรับคันที่1นะครับเป็น Suzuki GD นะครับ110 HU ปี 2021 ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดประมาณตุลา68นะครับสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าได้2ระบบรถพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เปิดที่ 23,500 บาทนะครับแล้วก็มาคันต่อมานะครับคันที่2ก็จะเป็น Suzuki GD เหมือนกันนะครับ HU นะคันนี้เป็นปี 2019 นะครับเลขไมล์ 2,300 กิโลนะครับคันนี้เปิดอยู่ที่ 26,500 บาทนะทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีค่า2ปีนะครับยังขาดไม่เกินลูกค้าสามารถเอาไปต่อภาษีแล้วก็โอนย้ายได้เลยนะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น Yamaha DT 100X นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินนะคันนี้นะครับก็ขับใช้งานได้ปกตินะครับผมคันนี้เปิดที่ 29,500 บาทนะครับเครื่องดีนะครับแล้วก็มาที่ Nova Dash นะครับคันที่4ก็จะเป็น มีเล่มทะเบียนอย่างเดียวไม่มีชุดโอนนะคันนี้ก็ขายตามสภาพเอาไป 9,500 บาทนะครับรถติดขับได้นะ แล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น Honda NSR ตัวแรกไฟเหลี่ยมนะครับทะเบียนครบพร้อมโอนนะ ภาษีขาดเกินนะครับผมเครื่องดีนะครับก็ไป 10,000 บาทถ้วนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็มาที่ Nova R จะเป็นคันสุดท้ายนะครับคันนี้ก็ทะเบียนครบพร้อมโอนคันนี้ภาษีเต็มนะครับผม นะครับ รถเครื่องขับใช้งานได้เลยแม็กหน้าหลังใหม่ยางใหม่หน้าหลังเลยนะครับก็เปิดอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับคันนี้ภาษี 69 นะครับผมนี่แจ่มๆเลยนะครับสำหรับร้าน JS เจริญยนต์นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับผมตำบลระแหงนะครับถ้ามาไม่ถูกก็ search ใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าร้าน JS เจริญยนต์นะครับเดี๋ยวก็พิกัดก็จะมาถึงหน้าร้านได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะมานะครับก็รบกวนโทรมานัดก่อนนะครับโทรมานัดก่อนนะครับโทรมานัดก่อนเพราะว่าผมมีเปิดร้านอาหารด้วยนะครับโทรมานัดกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้ามาดูนะครับ สำหรับลูกค้ามีรถเก่านะครับ อยากขายนะก็โทรได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์ 0614917928 นะครับ ผมยินดีรับซื้อรถเก่ารถใหม่ทุกรุ่นเลยนะครับขอแค่ราคาไปต่อได้พอนะครับ เบอร์โทรติดต่อร้านนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ 0614917928 นะครับพี่ๆท่านใดสนใจคันไหนนะครับสอบถามคันไหนได้เลยนะครับรบกวน add ไลน์ก็ได้หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ